เต็นจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะคือดูภายนอกเขาเหมือนจะแบบดู
อืม
bad bad แต่ว่าพอได้รู้จักอะค่ะคือเขาอะดูแลเราเหมือนใน present ที่บอกคือทั้งเราและครอบครัวเขาดูแลเขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างเขาไม่ใช่แค่รักเราอะค่ะเขารักแม่รักทุกคนในครอบครัวเรา
อืม อืม แล้วก็รักคนในครอบครัวเราด้วย
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เลือกคนนี้คืออย่างที่บอกครับคือเราสองคนอย่างตัวผมอะผมชอบเขาอยู่แล้วครับแล้วก็ พอเราได้แบบลองทำความรู้จักกันจริงแบบไปเจอครอบครัวเขาไปเจอแม่เขาอะไรอย่างนี้แบบเจอป้าอย่างเงี้ย
อืม ว้าวครับ
ที่แบบเขารับเราเหมือนลูกด้วยแล้วยิ่งบวกกับเมย์คือแบบ
อืม
ผมพูดได้เลยว่าคุณสมบัติการใช้ชีวิตคู่เมย์มีครบแล้วก็แบบเมย์เขาก็เข้ากับครอบครัวแบบญาติพี่น้องผมได้หมดเพื่อนผมมันยิ่งง่ายเข้าไปอีก
อืม
Some girls walk in the room and everything remains. But when you opened up the door, my life completely changed. Some girls be craving that attention to be seen. But the one I'm looking at is right in front of me. There's no words to express when you're wearing that dress that way. There's no words to describe. Let me look in your eyes and say, there's beautiful and then there's you. There's beautiful and then there's you. There's beautiful and then there's you. Some girls
ขออำนาจคุณศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยพรและดลบันดาลให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขความเจริญขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นำพาสิ่งที่ดีงามคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันนี้และครอบครัวทั้งสอง เป็นสิ่งที่งดงามอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ทั้งหลายที่มาในวันนี้และขอให้ทุกคนมีความสุขโดยเฉพาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
There's you. There's beautiful and There's you. There's beautiful and then there's you. There's beautiful and then there's you.
ก็อยากบอกให้เขาดูแลเรื่องสุขภาพอะค่ะเขาทำงานทั้ง indoor outdoor เหมือนเขาไม่ค่อยดูแลตัวเองโดยสไตล์ผู้ชายอะค่ะ ก็เลยอยากให้เขาอะเคร่งนิดนึงเรื่องสุขภาพเพราะอายุมันก็แบบมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็รักเขามากๆ
ถามว่าอยากจะบอกอะไรไหมจริงๆ ก็ พูดกันอยู่แล้วทุกวันเนาะว่าแบบก็รักนะอะไรอย่างงี้ทุกวันดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้สุขภาพนิดนึง ก็ ประมาณนี้
ขอเสียงปรบมือให้คุณเต้นหน่อยครับ
There's beautiful and then there's you. 'Cause you know you're beautiful,
ก็ขอให้คุณเมย์และคุณเต็นนะคะ มีความสุขนะคะในชีวิตคู่ค่ะ
Oh, there's beautiful and there's you. There's beautiful and then there's you.